สวัสดีครับ สวัสดีคนเล่นเกมทุกคนนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องไร้สาระที่พวกคุณไม่ได้อยากรู้แต่เสือกที่จะอยากเล่นนะครับเพราะนี่คือ CheLIoos at Play Channel นะครับโอเค วันนี้นะครับเจอกับผม CheLIoos นะครับในช่อง at Play Channel วันนี้ก็ ต้อนรับนะครับ เทศกาลแห่งความสุขนะครับ Merry Christmas กันทุกคนนะครับสำหรับชาวเกมเมอร์ไทยทั้งพี่ๆน้องๆนะครับทั้งที่เป็น Subscriber ของช่อง at Play Channel และที่ไม่ใช่นะครับก็โอเคเข้าใกล้เทศกาลวันหยุดยาวนะครับแล้วก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2014 นะครับแล้วก็หลายๆสิ่งนะครับที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของเรา ในปี 2014 นะครับรวมไปถึง คอนโซล Next Gen นะครับทั้ง Xbox One แล้วก็ PlayStation 4 นะครับก็โอเคยังไงก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ มีเขาเรียกว่าอะไรวะ มันจะต้องมีความก้าวหน้าไปในทางที่ดีนะครับก็ในส่วนคลิปนี้นะครับก็ไม่ได้เป็นคลิปสอนวิธีการลง modification เกม Grand Theft Auto IV หรือเกมแค่ หรือเป็นคลิป casting game อะไรแต่อย่างใดนะครับคลิปนี้ก็ อยากจะมาเจอนะครับอยากจะมาทำความรู้จักนะครับกับเพื่อนๆกับ สมาชิกทั้งหลายนะครับซึ่งณตอนนี้นะครับ ก็มีทั้งหมด 2,363 ท่านนะครับกับอีก 592,218 ครั้งนะครับ18 คลิก ที่เข้ามาดูนะครับเข้ามาเยี่ยมชมในช่อง @Play Channel ไงก็ขอขอบคุณจากใจจริงๆนะครับปีใหม่แล้วผมก็ไม่รู้จะให้อะไรจริงเนื่องจากไม่ค่อยมีเวลาในการอัดคลิปด้วยนะครับแล้วก็ เรื่องหลักของช่อง @Play Channel นี่ก็คือเป็น mod ของเกม Grand Theft Auto IV นะครับซึ่งในส่วนตรงนี้คือผมไม่ได้เป็นผู้พัฒนาเองนะครับผมไปหาจากในบอร์ดจากตามเว็บไซต์ทั่วๆไปนะครับเอามา mix เอามา edit ใหม่นะครับให้มันเป็นธีมใหม่แล้วก็ผสมผสานเข้ากับเกมให้มันดูน่าเล่นให้มันดูน่าติดตามมากยิ่งขึ้น มันเลยทำให้ เวลานะครับในการ edit ในการพัฒนา mod ต่อๆไปที่จะนำมานำเสนอในช่องก็มีเวลาน้อยลงนะครับจริงๆอ่ะ ในวันนี้ผมตั้งใจที่จะอัดคลิปนะครับเป็น mod เกม GTA นั่นแหละนะครับสัก mod หนึ่งนะครับให้ฟรีๆเลยโดยปกติก็คือเดือนหนึ่งอ่ะผมตั้งเป้าจะอัพเต็มที่2คลิปนะครับเพื่อว่าไม่ให้มันตันเร็วนะครับเพราะว่าวันหนึ่งนะครับช่องผมก็คงจะไม่ค่อยมี mod อะไรมานำเสนอผู้คุณแล้วล่ะนะครับยังไงก็นิดนึงนะครับฝากด้วยว่าช่อง @Play Channel นะครับไม่ได้มีแต่ Tutorial เท่านั้นนะครับก็ยังมี Casting Game เอาไว้ให้พวกคุณดูคลายเครียดนะครับก็เป็นในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับในอีกมุมมองหนึ่งสำหรับ ของผมนะครับไงก็ฝากกันด้วยนิดนึงนะครับทาง Splinter Cell Conviction กับนาย Moss BK นะครับแล้วก็ Manhunt นะครับ ศพที่ 3 แล้วตอนนี้นะครับศพที่ 4 ก็น่าจะมาในเร็ววันนี้นะครับก็โอเคก็คลิปนี้นะครับก็อยากจะขอบคุณนะครับ Subscriber ทั้ง 2,300 กว่าท่านนะครับกับอีก 500,000 กว่าๆที่กดเข้ามาดูยังไงขอขอบคุณจากใจจริงๆนะครับหลายๆคนบอกว่าผมประสบความสำเร็จในการทำช่องใน YouTube เป็นที่เรียบร้อยแต่ส่วนตัวของผม ผมไม่คิดว่าจำนวนเลขแค่ 2,000 กับอีก 500,000 กว่าครั้งในการเข้ามาดูเป็นความสำเร็จนะครับ ในส่วนของผมนะถ้าเป็นคิดแบบเล่นๆเลยนะของผมอะ หมื่นเมื่อไหร่อะผมถึงจะประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็โดยส่วนใหญ่นะครับช่องผมจะเป็นที่รู้จักกันในนามวิธีการลง mod scripting ของเกม Grand Theft Auto IV นะครับซึ่งประเด็นของผมไม่ได้ต้องการให้มันลงลึกในเรื่องนี้เพราะอย่างที่บอกว่าวันหนึ่งเดี๋ยวมันก็ต้องตันนะครับพอมันตันแล้วช่องผมมันก็คงจะเป็นรูรูหนึ่งที่ไปเสียบไว้ในเว็บไซต์ YouTube นะครับอาจจะโดนแบนเมื่อไหร่ก็ได้ก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าทั้งตัววิดีโอและตัว thumbnail ในวิดีโอแม่งลิขสิทธิ์เต็มเลยนะครับก็โอเคไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับในส่วนนี้ก็คือ อยากจะมาเท้าความนะครับมาเล่าประวัติช่อง @PlayChannel นะครับให้รู้จักกันนิดนึงนะครับเผื่อว่าในปี 2014 นะครับช่อง @PlayChannel อาจจะมีเปลี่ยนชื่อหรือเปล่านะครับหรืออาจจะมีลูกเล่นอะไรใหม่ๆนะครับในขณะที่ช่องอื่นนะครับไม่มีนะครับการ cast เกมใหม่ๆหรือการนำเสนอในส่วนต่างๆโปรเจกต์ต่างๆนะครับที่ผมได้ plan นะครับแล้วก็ได้ list ไว้นะครับตลอดปี 2013 ตั้งแต่ช่วงต้นๆที่ทำช่องมานะครับก็คือโดยส่วนตัวเบื้องต้นนะครับก็คือสมัคร User YouTube ไว้ตั้งแต่ประมาณปี 2011 นะครับเพื่อที่ตั้งใจที่จะอัพคลิปนะครับวิดีโอ gameplay ของเกม Counter Strike นะครับซึ่งในส่วนตรงนั้นผมได้ไปทำการ edit นะครับให้มันเป็นเวอร์ชัน Point Blank Offline นะครับซึ่งทำเองนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับเกือบทั้งหมดนะครับถ้าไม่รวม Texture กับโมเดลที่ไปโหลดตามในกระทู้มานะครับส่วน Animation แล้วก็โมเดลปืนบางตัวก็คือได้ทำการ retexture ใหม่นะครับ โมใหม่หมดเลยนะครับ modify ใหม่เกือบทั้งหมดนะครับแล้วก็ต้องการจะโชว์ gameplay เฉยๆก็เลยสมัครไว้นะครับจน ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรกับมันเลยนะก็ ลองทำนะครับช่วงประมาณเดือนมีนาของปีนี้ 2013 ลองทำคลิปนะครับในการสอนวิธีการ ทำเกม Counter Strike เนี่ยไปแล้วปรากฏว่ามันไม่ประสบความสำเร็จ อย่างมากนะครับโดยที่ ล่าสุดก่อนที่จะวิดีโอนั้นที่จะลบออกไปจากช่องของผมนะครับก็ยอดวิวอยู่ที่100 กว่าเองผมก็เลยชั่งใจนะครับว่าจะมีเกมเมอร์ไทยสักกี่คนนะครับที่อยากจะเป็น editor บ้างอยากจะเป็น game director บ้างนะครับไม่ได้อยากเป็นแค่ user หรือเป็นแค่เกมเมอร์บ้างนะครับก็ในส่วนตรงนี้มันยังไม่ผ่านนะครับในส่วนปี 2014 นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆใครที่อยากจะ edit เกมเป็นนะครับสร้างเกม FPS เอาไว้เล่นเป็นของตัวเองนะครับมีความรู้พื้นฐานในการทำโมเดล3มิตินะครับใน ความรู้ต่างๆนะครับในการ edit เกม Counter Strike นะครับถ้าใครมีความสนใจในส่วนตรงนี้ก็ เม้นกันนะครับไว้ใต้คลิปนี้นะครับถ้าได้รับความ นิยมจริงๆนะครับผมก็จะจัดทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้พวกคุณสามารถได้ไปแก้ไขแล้วก็ edit เกม Counter Strike ให้เป็นเวอร์ชั่นของพวกคุณที่เอาไว้เล่นกันเองได้นะครับก็คือในส่วนตรงนั้นนะครับและเบื้องต้นต่อมานะครับจากที่ผมได้เคยทำ อย่างที่บอกไปว่าเป็นการโชว์ gameplay กับ สอน edit นิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับเกม Counter Strike นะครับแล้วก็มาในส่วนของ mod นะครับ mod ตัวแรกเลยก็เป็น mod Iron Man IV นะครับซึ่งผมเข้าไปในเว็บไซต์ Joker Game นะครับแล้วมันเป็นกระทู้นะครับ topic อยู่บนหน้าเว็บบอร์ดเลยนะครับว่า เกม Grand Theft Auto IV เนี่ยมันมี mod Iron Man นะแล้วซึ่งคะแนนรีวิวจาก สถาบันเกมทั้งหลายเขารีวิวให้ mod ตัวเนี้ย เจ๋งเจ๋งจริงนะครับก็ผมก็ไปทำการเช็คนะครับ จากทั้งใน YouTube แล้วก็ต้นสังกัดนะครับว่า mod ตัวนี้มันยังไง แล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันเจ๋งจริง มันไม่ใช่แค่ skin player หรือแค่ retexture อาวุธปืนเฉยๆมันสามารถใช้ เขาเรียกอะไรอะ ความสามารถพิเศษของ Iron Man ได้จริงนะครับ ผมก็เลยคิดว่า มันน่าเล่นแต่โดยนิสัยคนส่วนใหญ่ของคนไทยอะอะไรที่แม่งแบบ ลงยากๆอะ แม่งจะไม่ค่อยลงกันหรอกนะครับ ก็เลยคิดเล่นๆนะก็โอเค กูลองทำคลิปสอนดิ อะไรประมาณนี้ก็ทำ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 นะครับ ก็ ไปเก็บเกี่ยววิธีการพุ่งตรงเลยว่าคลิป Iron Man เนี่ยเป็นคลิปแรกที่ผมไม่เคยตัดต่อวิดีโอจากอะไรเลยนะครับ ก็มีพื้นฐานเทคนิคการพูดเทคนิคการนำเสนอจากพี่เบลิเฟอร์นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ดีไซน์ต่างๆนะครับ รูปแบบการนำเสนออะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ จากพี่เบลิเฟอร์นะครับนี่ขอบคุณพี่เขาจริงนะครับ ก็ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่อาจจะเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาในการ cast เกมลง YouTube เนี่ย มันเป็นแรงบันดาลใจเป็นเหมือนบุคคลตัวอย่างนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับทำให้คนนะครับ ในอีกหลาย ๆ คนนะครับที่เขาไม่กล้าก็ได้ออกมา นำเสนอในมุมมองนะครับ ก็เผยแพร่สู่สาธารณะ แล้วเมื่อเสือกได้รับความนิยมนะครับ ก็เบื้องต้นภายใน 3 เดือนรู้สึกยอดวิวจะไปเป็นหมื่นนะครับ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าเออพี่สอนลง mod นั่น mod นี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ลองไปหาต่อยอดดูจนมัน โทษทีเป็นหวัด จนมันก็เรื่อยๆของมันอ่ะ จนก็อย่างที่เห็นเนี่ยล่าสุดก็เป็นคลิปสอนวิธีการลง GTA V Style นะครับใน GTA IV นะครับ ก็นั่นแหละ นะครับ ก็ยังไงยังยืนยันคอนเซปต์เดิมนะครับว่าช่องนี้ไม่ได้มีแค่ วิธีการลง mod เกม Grand Theft Auto IV เท่านั้นนะครับยังไงก็อยากฝากส่วนอื่นไว้ด้วยนะครับเพราะว่าตั้งใจทำจริงๆนะครับยังไงก็ถูกใจกดไลค์นะครับพอใจก็ Subscribe นะครับถูกใจที่สุดก็กดแชร์นะครับเป็นที่รู้จักกันนะครับว่าณปัจจุบันนี้มีคนไทยนะครับได้สอนพวกคุณลง modification เกม Grand Theft Auto IV เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเบื้องต้นนะครับประวัติ ช่อง a p p Channel คงมีประมาณนี้มันไม่ได้เป็นรายละเอียดอะไรนะครับก็ เริ่มจากจุดที่เราคิดว่า คนส่วนใหญ่เขาไม่ทำกันนะครับเราก็ลองคิดต่าง ลองมาทำดูบ้างนะครับผมรู้เลยว่า พี่ๆน้องๆส่วนใหญ่ที่คิดนะครับคิดอยากจะสนใจทางด้านสื่อมัลติมีเดียสื่อทางด้าน เขาเรียกว่าอะไรวะสารสนเทศป่ะหรืออะไรก็ไม่รู้แหละสื่อพวกเนี้ยสนใจอยากจะทำบ้างแล้วตัวเองเป็นคนชอบเล่นเกมอยากจะ cast เกมผมเชื่อเลย ว่าการที่คุณจะมาอัดคลิปนะครับเล่นเกมอัดคลิปแล้วก็อัพลง YouTube และจะให้มีคนดูคุณเป็นหมื่นเป็นแสนแบบพี่เบลิเฟอร์ คือถ้า ความสามารถคุณไม่ได้ครึ่งหนึ่งของพี่เขาผมเชื่อได้เลยว่าโอกาสที่คุณ จะ เด่นและดังแบบพี่เขาได้แบบบรรดานะครับไม่ว่าจะเป็นพี่เอกพี่เบิร์ดพี่เบ พี่ ซีโกซีเครซี่เกมอ่ะนะคือพวกเนี้ยถ้าพวกน้องๆไปสังเกตนะเขาจะมี character จะมีบุคลิก บางอย่างในตัวของเขาที่เขาไม่จำเป็นต้องไปปรุงแต่งหรือใส่คนอใส่รสดีอะไรเลยมันมาจากจิตใต้สำนึกของพวกพี่เขาเอง นะครับอย่างเช่นพี่เบลิเฟอร์เนี่ยสิ่งที่ผมประทับใจและทำให้รู้สึก Subscribe ผมไม่ได้เป็นคน Subscribe ช่องใคร ง่ายๆนะผมเป็นคนมาตรฐานค่อนข้างสูงด้วยซ้ำการที่ผมจะติดตามอะไรสักอย่างเนี่ยแต่พี่เบเขามีเทคนิคนะครับในการนำเสนอและสิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้ผมรู้สึกเลื่อมใสในตัวพี่เขาคือเขาฟังร็อกนะครับนั่นก็คือเหมือนว่าเขากับผมคุยภาษาเดียวกันโอเคมันก็ทุกอย่างมันก็ง่ายแล้วเขาไม่ได้ anti กับสิ่งที่ผมชอบก็โอเคประมาณนี้บวกกับเวลาที่พี่เขา cast เกมแล้วก็เล่นเกมไปด้วยมันทำให้เรารู้สึกว่า จากเมื่อก่อนที่เราเล่นเกมอ่ะเราเล่นเอาสนุก เอาคลายเครียด เราจริงจังกับมัน ในบางส่วนในหลายๆส่วนเราจริงจังกับมันค่อนข้างพอสมควรจริงจังมากนะครับแต่พอมาดูพี่เขาเล่นเขามีเทคนิคเขามีวิธีการในการเล่นคือพูดง่ายๆใช้สมองในการเล่นเกมนะครับมันก็จะช่วยนะครับให้เราพัฒนานะครับสำหรับใครที่น้องๆที่กำลังเรียนหนังสืออยู่นะครับรู้สึกว่าเฮ้ยจุดนี้มันไม่ได้ว่ะจุดนี้มันไม่ใช่ว่ะหารู้ไหมครับน้องๆว่าการที่เราเล่นเกมมากๆเนี่ยคือ เท่าที่ผมเคยไปอ่านกระทู้ดูนะ เขามีสำรวจมาแล้วว่าคนเด็กที่เล่นเกมกับเด็กที่ไม่เล่นเกมอ่ะไม่เหมือนกันเลยเด็กที่เล่นเกมเนี่ยจะเก่งในเรื่องการ เขาเรียกว่าอะไรวะการเทคนิคอะวิธีการคิด ผมจะบอกไงเหมือนประมาณแบบ เกมมันจะต้องหลบ ถ้าเป็นเด็กเล่นเกมเขาจะสามารถกดจอยเนี่ย 4-5 ปุ่มเนี่ยเพื่อให้ชีวิตตัวในเกมเขารอด แต่เด็กที่ไม่เล่นเกมอ่ะเขาจะทำไม่เป็น ถ้าเรามาพูดกันในถึงชีวิตจริงนะครับก็ คิดง่ายๆเลย ยืนรอป้ายรถเมล์อยู่ มี รถเมล์สายหนึ่งไม่อยากจะบอกว่าเป็นสาย8นะครับผ่าไฟแดงมาพุ่งเข้ามาหาเด็กที่เล่นเกมผมเชื่อได้เลยว่าโอกาสที่เขาจะหลบและรอด จากอุบัติเหตุนะจุดๆนั้นน่ะมีมากกว่าเด็กที่ไม่เล่นเกมเนื่องจาก ด้วยความที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรวะความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ไหวพริบนะครับในการคิดทันทีในการเอาตัวรอดนะครับอันนี้ไม่ได้พูดเป็นเล่นนะสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเกมเลยแล้วเสือกมาเปิดคลิปนี้เจอนะครับแล้วก็ทนฟังผมมาเนี่ยพอสมควรแล้วเนี่ยแล้วแบบเฮ้ย มึงจะเข้าข้างเกมกันไปละคือ โลกทุกสิ่งนะครับมันมี2มุมมองเสมอนะครับก็อย่างที่บอกว่า คลิปนี้อยากให้ทำความรู้จักกันนะครับอยากให้รู้ทัศนคติของ CheLIoos at Play Channel นะครับแล้วก็มุมมองสำหรับคนเล่นเกมหลายๆคนนะครับแล้วก็บรรดาน้องๆที่ยังเล่นเกมแล้วยังแยกแยะไม่เป็นนะครับก็ยังอยากให้ฉุกคิดนิดนึงนะครับดูคลิปของ CheLIoos at Play Channel ตัวนี้แล้วก็ลองไปฉุกคิดนิดนึงนะครับว่าประโยชน์หลายๆส่วนนะครับเราได้จากเกมเยอะมากนะครับดูอย่างพี่เบลิเฟอร์ผมได้อะไรจากพี่เขาเยอะมากนะครับไม่อยากจะพูดให้เยอะกว่านี้เพราะมันจะเป็นเหมือนผมอวยเขาขายเขาทั้งๆที่เขากับผมพ่อแม่ก็ไม่ใช่พ่อแม่ก็ไม่ใช่พ่อแม่เดียวกันพี่ก็ไม่ใช่พี่แท้ๆเขาเป็นใครก็ไม่รู้เพียงแค่ว่าผมชอบรูปแบบการนำเสนอของพี่เขาแค่นั้นเองผมเลยเอามาเป็นแบบอย่างในชีวิตซึ่ง ผมก็ถือว่าโอเคนะทำให้ผมกล้าแล้วก็ได้ลองทำในสิ่งที่ผมเคยคิดว่าผมจะทำได้ไหมแล้วมันก็ทำได้นะครับก็ เป็นประมาณนี้นะครับ ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็หลายๆตัวเลยนะครับคลิปหลังๆนี่นะครับเทคนิคการตัดต่อก็คงต้องขอขอบคุณพี่เบิร์ดนะครับจากช่อง Distortion นะครับ อะไรวะของเขาอะ Get Some Trip นะครับสอน After Effects สอน Vegas สุดยอดมากพี่นะครับก็คลิปนะครับสังเกตว่าหลังๆเนี่ยผมจะมีแบนเนอร์อะไรเนี่ยเห็นไหมก็คือยอมรับตรงนะครับว่าไปดูวิธีการใช้งานโปรแกรมนะครับไอ้นี่เดี๋ยว ไหนวะ พอดีเน็ตมาช้านี่ Get Some Trip Tutorial นะครับ by พี่เบิร์ด Distortion ขอบคุณพี่จริงๆนะครับ วิดีโอพวกนี้เป็นประโยชน์จริงๆนะครับสำหรับใครที่ไม่เป็นเกี่ยวกับ กราฟิกพวก วิดีโอเอฟเฟกต์นะครับมาดูคลิป ของพี่พวกนี้เป็นว่ะ เป็นเลยอ่ะจริงๆนะครับบวกกับ ผมมีทักษะด้านนี้พอสมควรนะครับพี่เขาพูด1มาผมก็คิดได้เป็น2ไปแล้วอะไรประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณจริงๆทั้งพี่เบและพี่เบิร์ดนะครับขอบคุณจริงๆเขาเป็น ผู้ชายที่อยู่จะพูดว่าเบื้องหลังดีปะวะ เขาเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังช่อง @Play Channel ทำให้ช่อง @Play Channel มีโลโก้ มี intro มีแบนเนอร์ มีสโลแกนหลาย ๆ อย่างนะครับ ขอบคุณพวกพี่เขาจริงนะครับทำให้ ผมมี Subscriber 2,000 กว่าๆนี้ก็โอเคแล้วล่ะนะในจุดๆนี้สำหรับ ปีหน้า 2014 นะครับ ช่วงเดือนมกราเป็นเดือนวันเกิดของผมด้วยนะครับ ก็โอเคติดตามกันไปว่า @Play Channel จะนำเสนออะไรนะครับ แล้วก็ยังขอบอกเลยว่า Mod GTA IV ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ วิดีโอที่อัปโหลดไปเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ โอเค อันนี้โหลด ไม่อยากจะบอกเลยว่าเป็น mod นะครับ โอเค mod ตัวนี้ลักษณะน่าจะอัพไม่ทันแล้วล่ะนะครับ แต่โอเค เดี๋ยวเอาไป mod ตัวเนี้ยเดี๋ยวให้เล่นก่อนส่งก่อนปีใหม่แน่ๆนะครับ เพราะจะเลยปีใหม่ไปแล้ว mod ตัวเนี้ยมันจะไม่โอเคนะครับ โอเคสำหรับใครที่ฉลาดก็น่าจะคงเห็นแล้วล่ะนะครับ mod Merry Christmas IV โอเค รายละเอียดเป็นไงกูไม่เกิดแน่นอนนะครับ ถูกใจซะ กดไลค์ Subscribe กันซะ รับรองว่าพวกคุณได้เล่นก่อนใครแน่ๆ โอเค ไงก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับ ไงก็เจอกันปีหน้า 2014 นะครับ คลิปนี้ก็ ถ้าพวกคุณดูจนจบนะ ก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับ ทั้งแรงใจแรงเชียร์นะครับ ที่ ติดตามช่อง @Play Channel กันต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากข้อคิดนะครับ ยังคงฝากข้อคิดให้บรรดาน้องๆ ผมเชื่อว่าคงมีเด็ก ที่เป็น Subscriber ซะส่วนใหญ่นะครับ ในช่อง @Play Channel ก็ อยากจะให้คิดนิดนึงนะครับ ก็ คิดนิดนึงนะครับ ว่าเราเล่นเกมเราไม่ได้จำเป็นเราต้องติดเกมงอมแงมนะครับ เราสามารถหาความรู้นะครับจากมันได้นะครับ ก็ถ้าใครคิดว่า อยากเด่นอยากดังเหมือนพี่เบพี่เบิร์ดพี่เอกพี่ออยพี่ซีบ้างวะก็ลองดูนะครับ ของพวกนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ บรรดาพวกพี่ๆพวกนี้เขาหนุนหลังพวกคุณอยู่แล้วล่ะ ผมนะครับ Chelioos ก็ สนับสนุนนะ คือน้องไม่ได้ไปฆ่าแท็กซี่ตายอ่ะถูกป่ะ น้องเอา mod ของผมไปเล่นแล้ว น้องไม่ได้ไปฆ่าใครตายหรือไปเหยียบตีนใครนะครับ น้องนั่งอยู่หน้าคอมแล้วน้องก็ พัฒนาฝีมือตัวเองนะครับ เพื่อในอนาคตน้องอาจจะเป็น คอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับ ไปอยู่แทนช่องช่องหนึ่งไม่อยากจะบอกว่าช่อง 7 นะครับ ก็ ช่องเขาอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะ ในปัจจุบันโอเคนะ ก็ใครจะรู้นะครับ ก็โอเค ฝากกันไว้นิดนึงนะ ฝากทั้งแง่คิดแล้วก็ ติดตามช่อง @Play Channel กันไปเรื่อยๆ โอเค ไงก็ท้ายคลิปละฝากไว้เท่านี้นะครับ โอเค Subscribe ด้วยนะเว้ย กดไลค์ด้วยอย่าลืม โอเค bye Merry fucking Christmas.